ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งวันนี้จะมา แก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารนะครับช่างหนึ่งคือช่างแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์เนมเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยแต่วันนี้จะมาทำกางเกงสไตล์ทหารครับลูกค้าเกาะสมุย2ตัวหลังจากคุยงานกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ตกลงงานกันเรียบร้อยแล้วว่าตัวนี้ขยับเข้าตัวนี้ขยายออกนะครับช่างหนึ่งทั้งเอาเข้าและเอาออกได้หมดนะครับตามสไตล์งานที่โจทย์ลูกค้าสั่งมานะครับแล้วก็จัดให้หล่อๆเลยนะครับก็มีการรื้อนะอย่างตามสเปคที่มันจะมีเก็บช่วงเป้าขึ้นอ่ะเก็บหัวเข่าเก็บปลายขาตัดความยาวเปลี่ยนริบบิ้นใหม่ไอ้ตรงที่เชือกผูกตรงปลายนะก็ทำสไตล์ช่างหนึ่งครับล้มตะเข็บคู่ให้ที่เห็นก็คือช่างหนึ่งจะล้มตะเข็บคู่ให้เก็บแบบ original นะครับไม่มีการโค้งริมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะพลิกดูด้านในนี่คือจะไม่มีรอยโค้งริมช่างหนึ่งจะไม่ทำแบบนั้นช่างหนึ่งจะทำแบบเย็บห่อนะครับสไตล์แบบ original แบบใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุดนะครับลูกค้าเวลาผสมใส่เนี่ยมันจะมีความแบบแข็งแรงอ่ะแล้วก็เย็บสไตล์เนี้ยมันจะแข็งแรงแล้วก็มันจะทนนะครับทรงก็จะได้ด้วยนะครับก็ จัดให้หล่อๆอย่างที่เห็นนะครับขอบคุณมากๆลูกค้าที่ไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการก็งานนี้ก็ช่างหนึ่งก็ ทำตาม step เนาะที่คุยงานกันไปถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ที่เบอร์โทร 0813977955 นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ติดต่องานเข้ามาได้เลยนะครับคุยงานก่อนสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับว่าช่างหนึ่งทำงานอย่างไรแบบไหนอย่างไรนะครับก็บางทีบางตัวที่มีปัญหาส่วนใหญ่กางเกงมันมีปัญหาหรือว่าเสื้อมีปัญหาเนี่ยเราก็มาแก้ไขปัญหากับช่างหนึ่งนั่นเองนะครับเวลาไปสวมใส่แล้วก็มันจะได้เข้าทรงเข้ารูปตามสไตล์ของลูกค้าแต่ละคนไปนะครับเวลาแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับพยายามไม่ว่าจะเป็นยีนหรือว่าจะเป็นเสื้อยีนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วช่างหนึ่งก็พยายามยืนพื้นเดิมให้มากที่สุดแต่ปัญหาถ้าตัวไหนทำไม่ได้ช่างหนึ่งก็จะบอกตรงๆเลยลูกค้าว่าทำไม่ได้นะครับตัวนี้แต่ ถ้ามีการทำ step ตามนี้ก็ปรึกษากันอีกขั้นตอนเนี่ยก็สามารถลงมือทำได้ครับคือปัญหามันมีอยู่ตลอดนั่นแหละกับการแก้ทรงเสื้อนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยช่างหนึ่งแก้ทรงเสื้อหนังเนาะอ๋อเป็นฮาร์เลย์เดวิสันนะครับมันมีซิปตรงนี้มันมีซิปตรงแขนด้วยลูกค้าต้องการยกไหล่ขึ้นมันยกไม่ได้นะมันมีปัญหาตรงที่ซิปอะเราจะไม่รื้อเด็ดขาดเพราะว่า original มาจากโรงงานแล้วช่างหนึ่งก็เลยแนะนำให้ว่าต้องตัดตรงข้อศอกอะถ้าตัดตรงข้อศอกก็สามารถ ความยาวแขนก็ขึ้นมาได้แล้วลำตัวช่างไล่แขนไล่อะไรส่งให้ใหม่หมดได้นะครับก็ปัญหาก็หมดไปลูกค้าก็โอเคตามนั้นก็ค่อยติดตามชมคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาใช้บริการครับ ส่งงานไปเรียบร้อยครับลูกค้าใส่แล้วหล่อบอกด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ